ชาวไทยมิธครับ วันนี้แอดมีเรื่องหนึ่งที่จะเล่า เรื่องที่ทำให้หัวใจแอดฮึกเหิมและภาคภูมิใจจนต้องบอกต่อ ทุกครั้งที่ชายแดนไทยถูกรบกวนด้วยการยั่วยุจากกัมพูชา แอดอดถามตัวเองไม่ได้ว่า ใครคือผู้ที่ยืนหยัดรักษาศักดิ์ศรีชาติไทยไว้อย่างแท้จริง เพราะในความเป็นจริง เราก็ยังเห็นนายทหารบางคนที่ใช้เก้าอี้เป็นบันไดทางธุรกิจเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องมากกว่าทำหน้าที่เพื่อแผ่นดิน ปล่อยให้เครื่องแบบศักดิ์สิทธิ์ของชาติกลายเป็นเพียงเครื่องมือหากิน มันน่าขมขื่นใจ แต่ก็ใช่ว่ากองทัพไทยจะไร้คนจริง และหนึ่งในคนจริงที่แอดอยากชูไว้ก็คือพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพนักรบตัวจริง ที่ผ่านสมรภูมิจริง และไม่เคยหวั่นไหวต่อการรุกรานของศัตรู ชาวไทยมิธครับ นี่คือคนที่ทำให้กัมพูชาต้องหยุดคิดก่อนจะบังอาจก้าวล้ำเขตแดนไทย นี่ไม่ใช่นายพลที่นั่งร่างสัญญาในห้องปรับอากาศ แต่นี่คือแม่ทัพที่ยืนอยู่กลางสนามรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารของเขา แอดบอกเลยว่า นี่แหละคือนายพลที่ชาติไทยอยากเห็นมากที่สุด และในวันที่ข่าวลือมากมายพยายามโยงเข้าไปสู่ตำแหน่งทางการเมืองหรือการเลื่อนยศพลโทบุญสินกลับเลือกที่จะวางมืออย่างสง่างาม ในฐานะทหารผู้ภักดี ไม่ยึดติด ไม่ไขว่คว้าอำนาจ แต่ประกาศชัดว่าจะไม่รับตำแหน่งทางการเมือง และหน้าที่หลังจากนี้คือ การเป็นราชองครักษ์ทำงานเพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน นี่คือเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่าง นายพลนักธุรกิจกับแม่ทัพนักรบที่หวงแหนศักดิ์ศรีและแผ่นดินของชาติ เพราะสิ่งที่ชาติไทยต้องการ ไม่ใช่คนที่หากินกับเครื่องแบบ แต่คือนักรบผู้เสียสละ ซื่อสัตย์และภักดีต่อหน้าที่โดยแท้ ชาวไทยมิธครับ แม้ชาวไทยมิธจะไม่อาจกำหนดได้ว่าใครจะขึ้นเป็นนายพล แต่เรามีสิทธิ์ที่จะเชิดชูวีรบุรุษผู้คู่ควร และประกาศให้โลกรู้ว่า นี่แหละคือทหารนักรบของจริง และในวันนี้แอดขอยกย่องแม่ทัพบุญสินพาดกลาง ให้เป็นแบบอย่างของทหารไทยผู้ศรัทธาในหน้าที่และเกียรติศักดิ์แห่งชาติ และแม้ว่าหลังจากนี้ท่านจะเดินไปบนเส้นทางใด เราชาวไทยมิธก็ขออวยพรให้ท่านพบแต่สิ่งดีงาม เพราะท่านได้พิสูจน์แล้วว่าทหารที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่ยศหรือตำแหน่ง แต่วัดกันที่หัวใจนักรบที่ภักดีต่อผืนแผ่นดิน หากชาวไทยมิธเห็นด้วยกับแอด อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม และร่วมส่งต่อเรื่องราวนี้ไปให้คนไทยทั้งแผ่นดิน ได้ภาคภูมิใจในนักรบของเรา เพราะนี่คือพลังของพวกเราชาวไทยมิธที่จะไม่ยอมให้เรื่องราวแบบนี้ถูกลบเลือนไป